สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วิถีไทยทีวี ชะอมเป็นผักที่มีวิตามิน A สูง ช่วยบำรุงสายตา มีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยลดความเสี่ยงในการเป็นมะเร็ง มีสรรพคุณทางยา สามารถนำรากมาฝนกินแก้อาการท้องอืด ท้องเฟ้อ ขับลมได้ดีค่ะ แต่บางท่านยังไม่ทราบว่าชะอมไม่เหมาะกับคนที่เป็นโรคบางโรค หากรับประทานเข้าไปอาจส่งผลให้โรคนั้นมีอาการรุนแรงเพิ่มขึ้นได้ค่ะ โรคที่ว่านั่นก็คือ โรคเกาต์นั่นเองค่ะ เพราะผักชะอมมีกรดยูริกสูง โดยชะอม 100 กรัมมีปริมาณกรดยูริกสูงกว่า 150 มิลลิกรัม ซึ่งตามปกติแล้วร่างกายของคนเราไม่ควรมีปริมาณกรดยูริกในเลือดเกิน 6-8 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร ดังนั้นชะอมจึงเป็นผักที่ควรหลีกเลี่ยงเป็นอย่างมากค่ะ เพราะกรดยูริกเป็นตัวการที่ทำให้เกิดข้ออักเสบในผู้ป่วยโรคเกาต์และจะทำให้อาการปวดเพิ่มมากขึ้นนั่นเองค่ะ นอกจากนี้เรายังมีข้อควรระวังสำหรับการรับประทานชะอมมาฝากค่ะ สำหรับหญิงที่ให้นมบุตรไม่ควรรับประทานชะอม เพราะอาจจะทำให้น้ำนมแห้งได้ค่ะ ในหน้าฝนชะอมจะมีรสเปรี้ยวและมีกลิ่นฉุนกว่าปกติ หากรับประทานเข้าไป อาจทำให้ท้องร่วงได้ค่ะ นี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆ ที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ